ครับสวัสดีครับ บรรยากาศของการเปิดร้านนะครับ ของเช้าวันอังคารนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปคุยกับทีมงานนะครับ ดาราช่องนะครับ ว่าการเหตุงานเป็นจังไดเนาะครับเนาะครับ ตามได้เลยครับผม
ถามเขา โทรศัพท์นาง รอนะ
อ่าสวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับบรรยากาศของการ เปิดร้านของสาวๆทีมงานสื่อสปอร์ตครับ อ่า พวกเจ้าคิดว่า <laughs> ผู้ใดสิเป็นดาราหน้ากล้องมื้อนี้ อ้าว <laughs> เป็นหยังคือเอิ้นหายายตุก <laughs> โอ้ยนางอายอีกแล้ว ดาราเรา จะให้เป็นนางเอกช่องเนี่ยพี่แพท <laughs> ครับกับสาวๆ กับบรรยากาศการเปิดร้านนะครับ ของ ทีมงานสื่อสปอร์ตนะครับ ช่วงเทศกาลกีฬา กีฬาสีครับ โรงเรียนต่างๆ แล้วก็อบต แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ไปไสอีกคือเก่าครับ เคลียร์งานนะครับ เห็นไหมครับ มาถึงตอนเช้าก็พากันเปิดร้านจัด เรียงสินค้านะครับ ก็เอาสินค้าออกมาจัดเรียง เพื่อเตรียมตัวต้อนรับลูกค้านะครับ ที่สิเข้ามา ใช้บริการมาเลือกซื้อ เสื้อผ้ากีฬาและอุปกรณ์กีฬาเนาะครับเนาะ
มันบ่นั่นบ่มี หยุดชะงักไปก่อน มันเล็ดลอด เออมันเล็ดลอดก่อน
เดี๋ยวสิไปถามอ่า ถามดาราถามนางเอกช่อง เออดารา <laughs> พี่แพท หมายเลขโทรศัพท์ร้านเราเบอร์อะไรอ่ะ จำได้ไหม เอาถ้าลูกค้าโทรมาสั่งเสื้อจะโทรมาเบอร์ไหน จำได้ไหม เอาคันจำเบอร์โทร ร้านบ่ได้เนี่ยบ่ผ่านโปรได้เอา บ่ให้บอกกัน เอาเบอร์หยังเอา เบอร์โทรร้านเบอร์หยังเอา งานบ่ผ่านโปรแล้วเจ้า <laughs> ไปท่องเด้อเบอร์ร้านน่ะ นี่มาถามนี่ คุณนี่เบอร์ร้านเราเบอร์อะไร เอา
อ่าศูนย์สี่สาม
เอา
เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าสองสอง
เอาไปบอกกับไปลบบอกอยู่ทั้งหลังพุ่นนะ
เอา เป็นสามได้ดีแม่ ไม่ได้เตรียมตัวมา
<laughs> เอาจำได้ว่าเอาจำได้ไปเบอร์หยังเบอร์ร้าน คันลูกค้าโทรมาสิสั่งของเนี่ยโทรเบอร์ไหน เอาแพตตี้เอามือออกจากหน้าได้เฮ้ย เบอร์หยังก่อนละ เบอร์ร้านเราเบอร์อะไรนะ
จำไม่ได้
เอาจำบ่ได้พะนะเอา
อันนี้ศูนย์สี่สาม
จำไม่ได้เด้อปะเนี่ยโอ้ยสิผ่านโปรบ่เนาะปะเนี่ยเนาะ คุณ ถามคนอยู่โดนว่าเบอร์ร้านเฮาเบอร์หยังก่อน
ศูนย์สี่สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสองสองค่ะ
เอ อนี่เห็นบ่เนี่ย
ของแท้
เบิ่งคุณแม่เนี่ยเบิ่งคุณแม่เนี่ย <laughs> อันนี้ก็ดารารุ่นแรกเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เป็นผู้อาวุโสไปแล้ว
งานงานบ่ ไอ้ว่างานรับการนี่ก็สิแล้วสองคน
อันนี้พี่ฟัง เอาพี่ฟังร้านเราเปิดกี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ค่ะ อ่าแปดโมงครึ่งค่ะถึงหนึ่งทุ่ม
อ่าเปิดทุกวันมีวันหยุดไหม
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ไม่มีวันหยุดใช่ไหมโอเค
ไม่มีวันหยุดใช่ค่ะ
แล้วเบอร์ร้านล่ะเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ร้านศูนย์สี่สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสองสองค่ะ
อ่าโทรเข้ามาสั่ง
ใช่เข้ามาหรือว่าเข้ามาดูในร้านได้เลยค่ะอยู่ตรงข้ามโอเปนโฮมสาขาวังยาง
เสื้อได้เนาะ โอเค โอเค เยี่ยมมาก เออ
ค่ะแม่แหละก็จะ
อืม
แม่แหละบาย
นั่นแหละก็คือกับแค่นั่นแหละ
อืมแม่แหล่ว่าข่อยบ่ฮู้ข่อยอยู่หลังบ้าน <laughs>
แกอยู่หลังบ้านไม่รู้เรื่องเลย
ครับอันนี้บรรยากาศของการจัดร้านนะครับเตรียมต้อนรับลูกค้านะครับ เอาผู้ใดที่อยากได้เสื้อกีฬา อุปกรณ์กีฬานะครับในช่วงการแข่งขัน กีฬาสีกีฬาโรงเรียนกีฬาหน่วยงานนะครับ ก็ แวะเข้ามาชมมาเลือกซื้อสินค้ามาเลือกชมสินค้า มาเลือกชมเสื้องามๆที่ร้าน สื่อสปอร์ตนะครับเนาะ ศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ตสื่อของคนรักกีฬามหาสารคามนะครับก็ขออนุญาต โฆษณาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า อันนี้ก็คืองานหลัก ของ น้าชาตินะครับ ก็คือ ร้านสื่อสปอร์ตนะครับมีสองสาขา สาขาสี่แยกวังยาวก็คือตรงเนี้ยที่กำลังถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยคือสาขาสี่แยกวังยาวนะครับอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นสาขา หน้าสถาบันการพละศึกษาหรือหน้ามหาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับเนาะ วิทยาเขตหรือว่าเขต จังหวัดมหาสารคามนะครับผู้ใดสะดวกหม่องใดก็ แวะเข้าไปเลือกชม นะครับไปเลือกชมไปเลือกเบิ่งสินค้าได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ เป็นมื้อวันอังคารนะครับ กะน้าชาติก็สิมี งานอยู่ทางบรบือนะครับเดี๋ยวช่วงสายๆสิออกไปพ้อ พี่น้องทางอำเภอบรบือนะครับ ไปเบิ่ง เสื้อผ้าสวยๆ อ่าพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวสิไปหาถ่ายบรรยากาศทาง อ่าอำเภอบรบือนะครับไปไปร่วมงานกีฬาทางอำเภอบรบือมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับผม